แม่ชีบุญเรือน เมล็ดพันธุ์แห่งบุญ ในทุกรุ่งอรุณที่เริ่มต้นขึ้น ณ วัดอันเงียบสงบแห่งนี้ แม่ชีบุญเรือนได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ที่เธอเฝ้ารดน้ำพรวนดิน เธอไม่เพียงดูแลต้นไม้ แต่ยังปลูกฝังความรู้และเมตตาลงในจิตใจของเด็กๆ ทุกเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูก คือบทเรียนอันล้ำค่า กาลเวลาผ่านไป ต้นไม้ที่เคยเป็นเพียงต้นกล้าเล็กๆ ได้เติบโตขึ้น มอบความร่มเย็นให้กับทุกย่างก้าวของผู้คนในชุมชน ใต้ร่มเงาของธรรมชาติที่แม่ชีสร้างสรรค์ ชุมชนได้รวมกันเป็นหนึ่ง พื้นที่แห่งความสุขและความสงบที่ทุกคนได้แบ่งปัน จากเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา บัดนี้ได้ผลิบานเป็นผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ การแบ่งปันคือหัวใจของความสุขที่แท้จริง ทุกคนต่างได้รับและส่งต่อความดีงาม ท่ามกลางความเงียบสงบของการภาวนา แสงเทียนแห่งศรัทธาส่องนำทาง จิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตายังคงตั้งมั่นในการบำเพ็ญบุญ ไม่ใช่เพียงในวัด แต่ในทุกแห่งหนที่แม่ชีบุญเรือนก้าวไป เมล็ดพันธุ์แห่งบุญได้ถูกหว่านโปรยลงไปในผืนดินอันกว้างใหญ่ จากน้ำใจเพียงเล็กน้อย ได้กลายเป็นมื้ออาหารอันอบอุ่น ที่เติมเต็มความสุขให้กับทุกครัวเรือน ความดีงามไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อการให้เริ่มต้นขึ้น มันได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นอยากร่วมทำบุญด้วย การปลูกต้นไม้ริมน้ำไม่เพียงปกป้องผืนดิน แต่ยังปลูกจิตสำนึกรักธรรมชาติให้กับเด็กๆ ร่มเงาแห่งปัญญาและเมตตาได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทุกที่ ให้ความร่มเย็นแก่การศึกษาและชีวิต นอกจากกายที่รักษาได้ด้วยยา ใจก็ต้องการเยียวยาด้วยเมตตาและกำลังใจ การให้จึงไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่คือความห่วงใยที่ส่งผ่าน จากการปลูกต้นกล้าเล็กๆ สู่ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตและแหล่งอาหารของชุมชน แสงจันทร์ส่องนวลตา ยืนยันถึงความงดงามของการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เมล็ดพันธุ์แห่งบุญได้หยั่งรากลึกในหัวใจของผู้คนตลอดไป กายสงบ จิตใจเป็นสุข ทุกก้าวที่เดินคือการเจริญภาวนา คือการสานต่อบุญบารมีอย่างไม่สิ้นสุด เมล็ดพันธุ์แห่งบุญได้เติบโตในหัวใจของผู้คน ส่งต่อความดีงามจากรุ่นสู่รุ่น สร้างชุมชนที่เข้มแข็งและเปี่ยมด้วยน้ำใจ นี่คือผลลัพธ์ของความเมตตา ความเสียสละ และการให้ที่ไม่สิ้นสุด ที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น รอยยิ้มของแม่ชีบุญเรือน คือสัญลักษณ์แห่งความดีงามที่ไม่มีวันจางหาย เป็นแสงนำทางให้โลกนี้เต็มไปด้วยบุญบารมี